แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหว
เป็นหนุ่มแก่นขอน ขย้อนเว้าไทยบ่แฉ่ง กกรีนบ่ค่อยมีแฮงพอเว้าไทยแฉ่งกับหนุ่มเมืองไกล พอหน้าผู้สาวอ้ายแขดแลดลาวจนเป็นนิสัยเลียตนชาติอ้ายแน่สาวไทยผู้แก้มแดงใสคือบักเชียเชีย คือพ่อหน้าครูผู้สอนตอนเฮียนประถม จับอ้ายออกไปอบรมยืนหน้าสั่นหันเรียนรอเรีย จนฮอดมือนี้อ้ายยังท่องบ่ได้จักเทียเห็นสาวไทยอ้ายใจระเหียสิได้เมียกับเขาบ่นอ หลงหักเจ้าหลายฝึกเป่าไทยจนเก็บพง
พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอะไรก็ได้เพียงอยากได้น้องเป็นไผ่แม่เฮาถ้าเจ้าตกลงพอผมพร้อมจัดลำวงละเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งความหักสองเฮาไอ้มีแต่ถ้าคำตอบจากเจ้า
พี่จนไปหน่อยถึงคอยไม่ไหวปล่อยไป
ทุกคนวันนี้นะเราจะมาทำเมนูวันหยุดนะ เราจะมาทำแกงเห็ดรวมทุกคนสูตรแม่ผัวบอกมานะจ๊ะ คือเริ่มแรกเลยก็เอาใบย่านางนะมาตำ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 ใช่ปะเสร็จแล้วก็เอามาใส่ถ้วยแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นทุกคนก็เอาน้ำเปล่าอะนะมาเทใส่แบบนี้เลยจ้า หลังจากนั้นก็คั้นนะ คั้นให้เป็นแบบนี้เลย คั้นคือมือเราอะล้างแล้วนะ อย่าดราม่านะ คือเราอะกินคนเดียวนะทุกคน หลังจากนั้นก็มากรองนะ เอาแต่น้ำเราไม่เอากากนะจ๊ะ แล้วก็มาตำพริกนะ ตำให้ไม่ต้องละเอียดมากทุกคน คือตำหยาบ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 ตำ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 ไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วนะ เราก็เอาหอมมามาใส่ใช่ปะแล้วก็ตำแบบนี้อีกทีนึงนะ คือตำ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 ให้เท่ากันไปเลยนะทุกคน หลังจากนั้นใช่ปะก็เอาตะไคร้ที่ปลูกไว้หลังบ้านเนี่ยมาใส่ใช่ไหมแล้วก็ตำให้เท่ากันหลังจากนั้นก็เอาน้ำใบยะนางอ่ะตั้งหม้อให้ร้อนนะก็คือใส่ส่วนผสมที่เราใส่ไปเลยนะทุกคน ก็คือรอเดือดใช่ปะแล้วเราก็เติมไปด้วยอะไรก็ที่ก็ตามแบบผงวิเศษ เห็ดรวมนี่คือเห็ดรวมของเรานะ คือแบบน่ากินมากเห็นปะคือเรากินคนเดียวนะเนี่ยคือน่ากินมากจ้า หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงวิเศษรสดีนะทุกคน คือน่ากินมากคนดูเดือดดีดูความเดือดนี้ หลังจากนั้นคนไฮโซไฮโซอย่างเรานะทุกคนก็คือต้องใส่นี่เลยจ้าน้ำปลาร้านัวนัวแซบแซบกันเลยจ้าหลังจากนั้นก็ตามด้วยผักที่อยากจะกินนะ ก็คือใส่ลงไปเลยนะ เขียวๆแบบนี้เลยนะทุก น่ากินไหมล่ะทุกคน คือเดือดพรั่งพรูมากเลยด้วยชะอมนะทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เท่ากันนะ คือคนผอมๆแบบเราก็กินแบบนี้ทุกคน กินทีละเป็นหม้อๆเลยจ้า หลังจากนั้นก็ไปตักถ้วยพร้อมเสิร์ฟไปเลยจ้า ยั่วๆจ้า
ถึงเฮาสีดำแต่การกระทำเฮาสีชมพู ลองคบแล้วเธอสิฮู้สิฮู้ว่าน่าฮักอีหลี สถานะอ้ายก็ยังโสดหน้าโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้นิสัยอ้ายก็ friendly พร้อมสิเป็นเด็กดี ในอ้อมแขนเธอ
โควิดรอบนี้ใจบ่ดีกันหมดนอ โอ้ยนอพออิดใจกันหมดแน่ เสี่ยงตายหน่อยเลยอยู่บ้านเฉยๆแน่ เย่ใดดีโรคภัยก็มีเงินก็ฝืน คนมีกระตังนอนอยู่ดีฟรีสไตล์ สบายใจไปเป็นใดมีเงินปะเลอะ คนบ่มีเงินต้องเป็นละเวินละเวอ สุดท้ายจะอดตายบ่ใจ
แม่น้องบอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าคงบ่ได้ย้านเจ้ากินแต่เกลือพอน้องบอกว่า
เมื่อซับแม่ละลายไปกับทุเรียนแล้วนะคะทุกคน ในเมืองหลวงเนาะกว่าจะสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจค่ะใช่ปัญหาค่ะเปิดไหขึ้นมาเลยจ้า แดกตอนๆเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ห่อใบตองนำไปย่างไฟหอมๆค่ะ จากนั้นคั่วพริกหอมกระเทียมให้เข้ากันค่ะ โรยเกลือนิดนึงนะคะ คั่วให้หอมออกมาแบบนี้เลยค่ะ จะนำไปโขลกให้ละเอียดนะจ๊ะ ใส่ผักหอมป้อมหรือผักชีลงไปค่ะ โขลกให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งจ้า ความเปรี้ยวด้วยมะเขือเทศย่างค่ะ น้ำปลาร้านิดนึงขอน้ำปลานิดหน่อย ผงชูรสจ้า พร้อมตักเสิร์ฟเคียงคู่กับปลาร้าย่างหอมๆของเราได้เลยค่ะสำหรับผักของแม่วันนี้นะคะ เป็นดอกขจรหอมๆจากรั้วหลังบ้านค่ะ ผักผงชูรสหรือผักชยาอบอวบค่ะเขือเปราะค่ะ ทุกอันไม่สวยแต่ปลอดสารพิษแน่นอนนะจ๊ะ โอ้โห ถ่ายคลิปไปน้ำลายเริ่มไหลไปค่ะ ใจไม่ไหวแล้วขอสักคำ เพื่อนคนไหนชอบแบบนี้บ้างคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยค่ะ
ลงมาเก็บพริกนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ไปทำต้มยำค่ะวันนี้ แล้วก็กระเพราด้วยนะคะ ต้มยำของบีใส่กระเพราด้วยค่ะ มันจะเผ็ดร้อนอร่อยค่ะ ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ วันนี้ต้มยำทะเลน้ำใสนะคะ ต้มน้ำกับตะไคร้นะคะ ให้เดือดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่กุ้งใส่หมึกลงไปค่ะ ตอนที่บีต้มนะคะ บีจะใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสทีหลังค่ะพอเขาเริ่มเดือดได้ที่บีก็จะใส่พริกแห้งลงไปให้มันลอยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่ใบกะเพราเพื่อเพิ่มความร้อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะบีจะตำพริกนะคะ แล้วก็ใส่มะนาว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ปรุงด้านนอกค่ะ ส่วนในหม้อนะคะ ก็จะเป็นแค่แบบจะรสออกเค็มๆเฉยๆค่ะ แล้วเราเอามาปรุงด้านนอกค่ะ หมายความว่ามาปรุงในจานนะคะทุกคน แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ขอข้าวสวยด้วยร้อนๆ
บอกใจตัวเองว่าฉันมากาให้เธอย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหวและน้ำตายังคงไหลนองสิ่งที่ประคองกลับค่อยๆใกล้จนหลับไปจึงมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น ที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไหร่ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ ถามตัวเองซ้ ไม่เข้าใจสักที
ชอบคอยแม่มาคอยอย่ารอให้มันนานเร่งน้องมันสาวเข้มเน่งพี่อยากเล่งไงน้องคอยนานพี่ไม่เกรงเลยน้องคอยนาน ถ้าพี่ละจีบสาวพานินแล้วพี่มีสิทธิ์ละไม่เชื่อลองดู ถ้าพี่ละจีบสาวก็สร้างแล้วหัวใจยังว่างแล้วไม่เชื่อลองดู น้องนี่ยังไรกูไม่เชื่อมาดู ได้ที่เช็คหนึ่ง เออ เออ ได้ที่เช็คหนึ่ง